ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไปเป็นฉันและเธอเท่าเทียมกันประวัติศาสตร์ในวันนี้จะแตกต่างจากวันนั้น รักของเราจะทันสมัย
ราชินีเพลงแดนซ์ตัวจริงของเมืองไทย คำนี้ไม่เกินจริงสำหรับผู้หญิงที่ชื่อ ChristinaAguilar กว่า สามสิบ ปีบนเส้นทางสายดนตรี เธอพิสูจน์ตัวเองได้อย่างไม่มีข้อกังขา สร้างประวัติศาสตร์เป็นศิลปินหญิงคนแรกที่ทำยอดขายได้ถึงล้านตลับตั้งแต่อัลบั้มชุดแรก นินจา เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
พลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋า
แต่ที่มากกว่านั้น เธอยังสร้างสถิติเป็นนักร้องหญิงไทยคนแรกที่มียอดจำหน่ายเกินล้านตลับถึง สี่ อัลบั้มติด โดยครองสถิติสูงสุด สามจุดแปด ล้านตลับจากอัลบั้ม Red Beat รหัสร้อน ที่ยังไม่มีใครสามารถมาเทียบเคียงได้เลย
อย่างนี้ไม่ยากหรอกก็นึกว่ามันจะหนักหนาอย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากัน
ทุกอย่างที่เป็นเธอโดดเด่นจนเข้าไปนั่งในหัวใจแฟนเพลงได้ตั้งแต่แรกเห็น ไม่ว่าจะเป็นผลงานที่ฟังกี่ครั้งทั้งเพลงเร็วเพลงช้าควีนตินาก็เอาอยู่
มันตามเกมไม่ทัน ถ้าใครเจออย่างฉันคิดทันก็เก่งเป็นใครก็เซ็ง ให้เดาเอาเองใครจะรู้ เลิกเถอะ ใจไม่มีให้กันก็ไปเถอะ ถ้ามันทนไม่ไหวก็เลิกเถอะ ฝากความยินดีกับคนของเธอ บอกเขาให้เขาได้ฟัง กลับมาคราวนี้เพื่อมาทวงความฝันคืน สูตรความฝันให้ชื่นใจ เพราะฉัน นั้นต้องการมีเสี้ยวนาที ที่ยิ่งใหญ่
รวมถึงเสื้อผ้าหน้าผมสุดเป๊ะปังและพลังบนเวทีคอนเสิร์ตที่พุ่งระเบิดออกมาได้อย่างประทับใจทุกครั้ง จนลูกๆทั้งประเทศขอยกให้เป็นไอคอนตัวแม่ที่แท้ทรู และเธอยังเป็นยอดหญิงวัย ห้าสิบเจ็ด กะรัตที่สวยจึ้งที่หนึ่งในใจเสมอมา
มันคือว้าวมาก มันคือตัวแทนของภาพจำที่มันเลิศมาก
สวยนะครับยังคงความเป็นควีน
ทึ่งเว้ยพี่ตินาที่เรารู้จักมา ยี่สิบ กว่าปีเป็นไง
โอ้ขอใช้คำนี้ได้ไหมอมตะมากครับไม่เคยห่างหายไปจากวงการเพลงไทยบ้านเราเลย
มันไม่มีใครเป็น Queen of Dance ได้ มันก็มีตินาเนี่ยแหละยืนหนึ่ง
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเสียงการันตีถึงศิลปินหญิงในตำนานที่ยังไม่มีใครมาเทียบเท่าเธอได้ ทั้งผลงานและการวางตัว พิสูจน์ความเป็นตัวจริงมาตลอด สามสิบสาม ปีที่ยืนหนึ่งของวงการเพลงเมืองไทย
มันคือพลังของวงการเพลงในยุคนั้นที่แบบเธอวิ่งผมสั้นแล้วคือแบบมันมีพลังในการแบบในการใช้ใช้ชีวิตก็คือเวอร์ไปอ่ะยังเป็นเด็กอยู่เลยแต่มันคือแบบมันทำให้มันแบบกระชุ่มกระชวยสดชื่นอ่ะ
โชว์ที่ไหนเนี่ยเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมาก เป็นต้นแบบเลยในการดูแลตัวเองให้ให้ให้ดูดี แล้วก็มีมาตรฐานในการเป็นศิลปิน
ตลอด สามสิบสาม ปี ChristinaAguilar ก็ทำให้เห็นว่าชีวิตนางไม่เคยทำอะไรผิด ไม่เคยทำอะไรแบบว่านอกกรอบ แต่อยู่เวลาอยู่บนคอนเสิร์ตนี่นางเต็มที่ของนางจริง
เพลงของพี่ตินาทุกๆเพลงอ่ะ sound ดนตรีมันคือล้ำล้ำมากนะ เมื่อยุคนู้นเปิดก็ล้ำแล้ว มาเปิดยุคนี้ก็ยังร่วมสมัย เปิดในวันเนี้ยย้อนกลับไปเมื่อโอ้โห ยุคนู้นมันคือเป๊ะมากๆจริงๆ
เพลงของตีนามันเป็น sound ที่มันไม่มีวันตายและมันอยู่กับเราได้ตลอดไป
วันนี้ ChristinaAguilar กำลังจะกลับมาสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้ตัวเองกับคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งใหญ่ในรอบ แปด ปี ChristinaQconcert ครั้งแรกที่เธอจะครองเวที Impact Arena เพียงคนเดียว เพื่อต้อนรับแฟนเพลงนับหมื่น พร้อมพาทุกคนไปร่วมสูดความสุขสดชื่นกับบทเพลงที่คิดถึง
จะมองฉัน อย่ามองอย่างนั้นเลย อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น จะมองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่
ซึ่งครั้งนี้เธอทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกสรรพกำลังที่มี แท็กทีมขุนพลมือหนึ่งเอาไว้อย่างครบถ้วนทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็น production เวทีสุดตระการตา เทคนิคพิเศษ sound ดนตรี costume ที่สวยสมมง ไปจนถึงเหล่าแดนเซอร์และท่าเต้นที่สร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ ให้ dance กันแบบฉ่ำใจหรือจะน้ำตาไหลไปกับเพลงช้าๆ ซึ้งๆ
ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าเธอจะกลับมากลับมาตรงนี้
ไม่เพียงเท่านั้น เธอยังเตรียมจัดเต็มโชว์สุดอลังการที่เป็นมากกว่าคอนเสิร์ตจนทุกคนต้องร้องว้าว ตอกย้ำการประกาศตำแหน่งวันนี้คือ Queen of Dance ของเมืองไทยอย่างสมศักดิ์ศรี
ความเป็นตัวแม่ ความ fierce แล้วก็แดนเซอร์ ความแซ่บแม่น่าจะเต็มที่แหละ แม่ก็ไม่เคยแผ่วสักงานนะ
แล้วเสื้อผ้าแม่ก็ไม่เคยแผ่วสักงานนะ
พลิกรักกันน่าดูถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมาย รอมานานแล้ว ใครก็แล้วแต่ที่อยากจะไปรื้อฟื้นความทรงจำมันๆที่มันมีความสุขพลาดคอนเสิร์ตนี้ไม่ได้เลยนะคะ แล้วอ้วนรีเทิร์นนะไปยืนจะไปยืนหน้าเวทีนะคะ แล้วก็จะแบบ dance ให้สะบัดลืมอายุไปเลย
พูดอีกที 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 ได้หรือเปล่า ฉันไม่ได้ฟังแต่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกที พูดอีกทีอ้าวพูด น้องรอพี่มานานแล้วค่ะวันเวลาที่พี่จะขึ้นมาเป็น queen น้องพร้อมแล้วจะเจอกับพี่ เก้า ธันวาคมนี้ใช่ไหมคะอ้ายในส่วนของบัตรน้องมีแล้วค่ะ ถ้ามีบัตรแล้วขอท้านะคะ มาประชันกันนะคะ เพราะทางเราจะเกาะขอบเวทีเลยนะคะ แล้วเจอกัน พูดอีกที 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 ได้หรือเปล่า
กำบัตรให้แน่นแล้วไปด้วยกันนะ กับ ChristinaQconcert โชว์ที่จะมาการันตีความยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตนักร้อง ที่ยังไม่มีศิลปินร่วมรุ่นคนไหน กล้าทำบนเวที Impact Arena เมืองทองธานี และนี่จะเป็นผลงาน Masterpiece บนเส้นทางศิลปินของเธอที่จะตราตรึงไปอีกนานแสนนาน แฟนคลับเตรียมรวมพลมาสร้างความทรงจำ ฉลองนาทีที่ยิ่งใหญ่ไปกับ ChristinaAguilar และพบกันเสาร์ที่ เก้า ธันวาคมนี้